You never wanna pick up. You never wanna do the things that are inconvenient.
Ah, please.
You say you're gonna pull up,
สวัสดีค่ะทุก คน
but I
วันนี้จะมาทำ Vlog one day in school กันนะคะ นี่เป็นวันมาเรียนวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราจะสั่งปิดเรียนออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็วันนี้เรามาสายมากแบบมากค่ะ นี้จะเกือบเก้าโมงแล้ว โอเค ไปโฮมรูมกัน
I give you speech just like you said, and now I'm evil. About three times, grab a protractor.
อะไรนะ ตื่นสายบิวตี้ทักทายเร็วว่าเขาเอง โรงเรียนวันสุดท้ายของเรา ผู้ใหญ่บ้าน
ทำยังไงวะ
ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ถอยไปก่อน แนะนำตัวหน่อยค่ะ เป็นใครคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตนัทนิเนศครับ ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแก่น
นี่ ห้องของเราก็จะมีล็อกเกอร์ด้วยทุกคน ไหนมือเปิดของมึงดิ ของมึงมีอะไร
เอ้ยมึงเรียกกูว่ามึงแน่วะ
เฮ้ย เออผอคะเปิดหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวล็อกเกอร์ของห้อง สี่ศูนย์เจ็ด นะครับที่ได้ที่เราได้สั่งไปตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแต่เพิ่งมาถึงเมื่อช่วงที่มีโควิดหนักๆก็เลยปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็หลายหมื่นนะครับ แต่ได้ใช้แค่ยี่สิบนะครับ เพิ่งได้ใช้สองวันครับปิดอีกแล้วครับเดี๋ยวอันนี้คือล็อกเกอร์ของผมนะครับ
อัดคลิปได้เหรอ เรียนวิชานี้ แบบว่าคือถ่ายแต่หน้าจอให้ดูแล้วก็ไม่ต้องเอาเสียงลง ไม่งั้นจะไม่สามารถอยู่ได้
น่าจะโดนกันทั้งห้อง
คลิปเราจะโดนแบนจะโดนครูโบด่า อะไรอ่ะ
เงินบริจาคเงินเงินเงินที่ได้จากการเปิดหมวกนะครับ ก็ประมาณสามสิบกว่าบาท
เป็นเงินอะไรคะ
ก็จะเป็นเงินที่จะไปซื้อน้ำมะนาวให้นักร้อง
ไหนบอกจะเอาไปเป็นเงินห้องไง ขอบคุณค่ะ เข้าใจค่ะ เข้าใจ จะโชว์เลคเชอร์นะคะวันนี้ วันนี้มันก็จะรอนิดนึง นี่นะคะโฮมรูมเรา
ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเพราะไม่ได้มาโรงเรียน
อันนี้คือพี่เขาแต่งเอาไว้แล้วอะ วันนี้จะมาแสดงปฐมบทอันยิ่งใหญ่นะคะ โดเตน
เป็นเรื่องที่ภูมิใจที่สุดที่ทำมา
นี่นะคะนี่อันนี้อดีตห้องโฮมรูมเราเองแล้วเราก็เป็นคนตั้งกันเองนะคะทุกคน เฮ้ยเรามีคนอยู่ใน vlog มากมาย ซีนซีน
อันยอง เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เจอโดยบังเอิญ
ไม่เจอ
ไม่คิดว่าจะเจอเอาดีๆเออ
กันนาน คิดถึงจังเลย
วันนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนมารับสินนะคะ
Baby
อิมาจิมาลาโจ
ใช่ไหมกูชอบท่อนนี้มากยังไม่เคยรู้นี้
ติงกบาวติงชุมยา กัมเซกันนากันนาลีอา
อ้า
กันมาริโอเชตุกา
เจ๊ยัง
ตืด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 
เยอะ
The baby girl oh มึงเป็น
ถูกปะ เบบี้เกิ ร์ลโอ้
เอ็น ซี ที เซนปะเนี่ย
กูชอบท่อนนี้มาก
เฮ้ยล็อกสติกเกอร์ได้ยังไงอะล็อกสติกเกอร์ได้ยังไง
กูชอบท่อนนี้มาก Baby
เออ ตาดา โอเค
ร้านเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันเดียวกัน น่ารัก ไปละ บ๊ายบาย เราต้องแยกจากกัน เจอกันตอนเย็น บ๊ายบาย